เขาเรียกอะไรแหละ บ้านน้ำผุดหรืออ่างน้ำผุดนะครับ ก็เขียนว่าอ่างน้ำผุด นะครับ ตรงนี้คืออ่างน้ำผุดคนมาเที่ยวกันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเป็นอย่างไร ถ่ายแบบลนๆ อะไรก็ว่าไป ถึงรอบต่อไป ไอ้ตรงโน้นคือมันเหมือนเป็นตาน้ำเยอะๆนะ ใช่มันผุดขึ้นมาแบบนี้ ไม่มาเห็นไม่รู้ว่ามันเป็นสไตล์นี้ จุดเล่นน้ำเป็นจุดๆได้ ตรงที่สาหร่ายน้อยก็ลงไปเล่นน้ำอ๋อเหมือนกับ <laughs> เห็นที่เขาเก็บสาหร่ายมีพายเรือไปตรง น้ำเย็นดีปลา มีสาหร่ายนะครับ ก็ ข้างใต้นี่เป็นตรงนี้เป็นจุดชมน้ำตกใกล้ๆจุดชมน้ำไปที่ต่อไปนี่คือ อยู่พ้นจากสระแก้วไปอีกนะ หมายความว่ามันมี สถานที่ น้ำผุดหลายที่นะครับ นะถ้าเกิดว่าเอาใครเข้ามาสระแก้ว จะไปตรงนี้เขาเรียกอะไรแหละ บ้านน้ำผุดหรืออ่างน้ำผุดนะครับ ก็ต่อจากสระแก้วไปข้างหน้า ตรงสระแก้วนี้ไม่เสียค่าบริการนะครับ ไม่เสียค่าบริการเป็น
เลี้ยวซ้าย
น้ำผุดเนี่ยมาออกทางนี้ มีทางไปได้หลายทางแต่เราไม่รู้ทาง เลี้ยวซ้าย ข้ามคลอง บ้านอ่างน้ำผุดก็ตรงนี้ บ้านท่าฝายบ้านอ่างน้ำผุด
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
สามารถไปอ่างน้ำผุดระยะทางอยู่ประมาณ7 กิโลจาก อยู่ไกลพอสมควรนะครับ กับไอ้สระแก้วแต่มา ทางเข้าทางสระแก้วได้ ถ้ามาจาก มันอยู่กับ GPS อ่ะเราไม่รู้เส้นทางไงเหมือนผมมาจาก ฝั่งของปลายพญา นะครับ มุ่งหน้าเข้าบางสวรรค์ มันก็จะเจอสระแก้วก่อน นะครับสระแก้วก่อนแล้วถ้าคุณจะไปบ้านน้ำผุดเนี่ยไปจากสระแก้วอีกประมาณ โดยประมาณมันตั้งไว้ให้ประมาณ9 กิโลถึง10 กิโลไปทางนี้ นะนี่ผมไปชมก่อน เขาปิด6 โมงเย็นนะครับเปิดตอนเช้าปิด6 โมงน้ำผุดตรงนี้เดี๋ยวไปดูป้ายอีกทีนะครับอยู่ในเขตของบ้านอ่างน้ำผุด
อ่างน้ำเย็น
มาจากตัวของตลาด เอาตัวชุมชนตลาดที่เป็นถนนหลักใหญ่ ตลาดบางสวรรค์เลยผมนับเป็นตลาดเลยกันนะ
เลี้ยวขวา
ไม่ไกลมาก ออกข้างหน้า นี่ครับอ่างน้ำผุดนะป้ายใหญ่ๆเป็นอ่างน้ำผุด มาชมกันครับผม ชุมชนบ้านอ่างน้ำผุดอ่างน้ำผุดอ่างน้ำผุดมีพายเรืออะไรอยู่ด้วย
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ สถานที่มัน <laughs> เฉพาะที่บางสวรรค์เนี่ยผมเจอ คือหนึ่ง ทานน้ำใสนะฟรี สระแก้วฟรีผมชอบอยู่แล้ว <laughs> อันนี้เสียค่าบริการไม่เยอะนะครับประมาณ20 บาทนะอ่างน้ำผุดนี่ก็ เห็นนะแต่น่าจะชุมชนดูแลแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นไงแล้วก็อยู่ไม่ไกลกันแห่งที่3แล้วนะครับที่เป็นน้ำสไตล์น้ำผุดดูในรูปอยู่ถือว่าสวยอยู่ เลยต้องเข้ามาชมให้เห็นกับตาครับผมเป็น guideline ของเพื่อนๆครับโอเค เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ยังมีคน เยอะอยู่นะเพราะมีลานจอดรถอยู่ โอเค จุดผมไปดูก่อนว่า มีค่าบริการการจอดรถอะไรไหมเพราะว่าผมเห็นรถจอดหลายคันเขียนว่าอ่างน้ำผุด นะครับตรงนี้คืออ่างน้ำผุด ถ้าน้ำใสๆสามนั้นนะมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะขวามือน่าจะที่เสียบริการแหละ เราไปดูตรงโซนในตรงสวนปาล์มเนี่ยเหมือนเป็นที่ เรียกไง เหมือนกับลานจอดรถนะครับคนมาเที่ยวกันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวด้วยไปดูข้างในว่าเป็นอย่างไรชุมชนท่องเที่ยวครับ ปลา ห้องน้ำ30 เมตร เดี๋ยวผมดูก่อนโอเคนะ ปั๊บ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  อยู่อำเภอพระแสงตำบลวังสวรรค์ บ้านอ่างน้ำผุดเข้าไปดูกัน เนี่ยมีป้าย บรรยากาศน่าจะโอเคอยู่ นะเรา เป็นอ่างน้ำผุดครับผมแล้วก็ถ่ายรูปก่อนบางทีตามกวาดมองเห็นไม่หมดนะท่านนะอย่าว่ากัน รอบแรกบางทีถ่ายแบบลนๆอะไรก็ว่าไป ถึงรอบต่อไปเดี๋ยวค่อย มาซ้ำถ้ามาเล่นน้ำนะ <laughs> เพราะว่าหน้าร้อนช่วงน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันโอเคมากที่สุดดีครับ
สวัสดีค่ะ มีค้าบำรุงคน20ค่ะ
คน20 บาท
ค่ะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ราคาเดียวกัน
ไอ้ถ้าเป็นเด็กเล็ก10 บาทค่ะ
ผู้ใหญ่20
ค่ะ
ที่เนียนเปิดมานานนี้ครับ
เปิดมานานแล้วค่ะ
ประมาณ
10 กว่าปีได้แล้วค่ะ
ที่เรารู้
ค่ะ
คือ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะเอ้ยแบบนี้มันพุดดดพุด อัน
อ๋ออันนี้คือพุทธออกมาจากพื้นเลย
จ้านั่นแหละค่ะ
ขานั่นเลยขาควายนี่แต่นี่ควายนี่
อ๋อ ไอ้ตรงโดนคือมันเหมือนเป็นตาน้ำเยอะๆใช่ไหม
ได้นี่มันพุดมันมีสายหมีอัน
อันนี้พุทธถั่วๆไปเลยเหรอ
กาที่อ่านที่
ขาตัว
แต่ไม่มีตาน้ำตาน้ำเยอะๆมีไหม
เล่นนั่นก็ มีตรงพายเรือเข้าไปข้างในค่ะ
อ๋อตรงข้างในสุด
ค่ะ
เพราะส่วนมากเราจะเห็นเป็นตาน้ำตาน้ำไล่ๆที
ค่ะนั่นตับที่อ่างที่เล่นนี่กับพุทธหมดเลยอะ
อ๋อพูดต่างอ่างแต่พูดเป็นตาน้ำเล็กๆเล็กๆทั่วไป
ใช่ ค่ะ
เป็นปลาแก้วเราเห็นเป็นตาเย้ย
ใช่
แก้วโคง
เหมือนว่าเราลงไปตึงในน้ำมันจะโรตีนหนู
อ๋อปุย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  ก็ อ๋อมีปลาด้วยนะ สไตล์น้ำที่นี่อ๋อนี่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  นี่นั่นนั่นนี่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  ที่ถามเขาก็คือที่นี่มัน ที่พี่เขาบอกมันประมาณว่าเนี่ยฮะเห็นไหม มันเป็นทราย เป็นมันเหมือนเป็นหลุม แล้วมันก็ขึ้นมาเป็น เห็นไหมตัวทรายไหมฮะ ใช่มันผุดขึ้นมาแบบนี้ อ๋อที่นี่เหมือนตาน้ำที่มันผุดขึ้นมาจากหลายๆตา รวมกับไอตัว มันไม่ เหมือนตาน้ำใหญ่ๆของฝั่งนั้นตาน้ำใหญ่ๆอยู่ด้านบน เหมือนกับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนเป็นอ่างธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง นะครับ ประมาณอย่างนั้น มันมีพวกสาหร่ายแล้วก็เป็นอ่างปลา น้ำคร่าวๆ น่ามีสาหร่ายแล้วก็มีทราย แนวที่นี่ เหมือนน้ำหลายๆตามันผุด นี่เลย เห็นไหม นี่เพิ่งเห็นแบบนี้นะคือ เรียกไงเดีย ไม่มาเห็นไม่รู้ว่ามันเป็นสไตล์เนี้ย ที่เห็น ก่อนหน้านี้มันเป็นน้ำแบบ เดี๋ยวผมเอาขาจุ่มไปหน่อย <laughs> น้ำเย็น ที่เห็นก่อนหน้านี้เป็นน้ำที่มันผุดออกเป็นตาน้ำใหญ่ๆไอ้นี้เหมือนกับตาน้ำเล็กๆถ้าเราดูนะแล้วก็มันมีทราย เป็นทรายทั่วๆนะแล้วก็มันผุดขึ้นมาจากตัวทรายนะครับน้ำ ใสเหมือนกันแล้วก็มีอยู่ ตรงไหนที่เป็นตาน้ำผุดเล็กๆมันก็จะโผล่เป็นทรายเป็นทรายเป็นทรายแล้วก็เนี่ยบุยๆอย่างนี้เลย ปลามาเล่นน้ำกันอยู่ท่านเห็นไหม ผมดูว่ามันทั่วๆนะ ถามว่า น่าเล่นน้ำไหม มันก็เป็นพื้นทรายที่เล่นน้ำได้ตรงไหนที่เป็นทรายที่น้ำผุดมันจะเป็นลักษณะการผุดแบบสไตล์อย่างนั้นน้ำแบบ ป่าพลุนะป่าพลุมีสาหร่าย มีแอเรียทั่วๆไป ที่เดินรอบๆแล้วก็ เขาจัดแอเรียให้เป็น จุดเล่นน้ำเป็นจุดๆได้ ตรงที่สาหร่ายน้อยก็ลงไปเล่นน้ำลุยทรายได้ระดับน้ำของน้องเล่นได้สบายนะเห็นไหม <laughs> น้องกวาดสาหร่ายกันเนี่ยอ๋อเหมือนกับ <laughs> เห็นที่เขาเก็บสาหร่ายเขาเก็บจากตรงนี้เพื่อเคลียร์มันเป็นทรายแล้วก็เอาไว้ข้างๆเพื่อให้เขาไปอยู่ข้างๆมันจะได้เป็นทรายที่เล่นน้ำได้สบายๆอ่างน้ำที่นี่เหมือนกับอ่างน้ำในแนว น้ำผุดขึ้นแบบ หลายๆที่แล้วก็ มันขังอยู่แล้วก็มาทำเอเรียให้มัน เป็นที่ร่มรื่นอ่ะ ประมาณนั้น มาชิลๆเลยได้ครับผม เนี่ยมานั่ง ชิลๆคุยๆถ้าถามในสายตาผมนะ มันก็ได้บรรยากาศเหมือนป่า ในน้ำอะไรประมาณนั้นนะอ๋อมีพายเรือไปตรง ที่ตาน้ำใหญ่ด้วยนะถือว่าที่เล่นน้ำเนี่ยไปมีจุดๆเหมือนกับจุดนั้นนะที่เขาเล่นน้ำเนี่ยเขาเคลียร์สาหร่ายออกไปเยอะ มันเลยเล่นน้ำได้สบายๆทางน่าจะมีเดินวนๆๆไปให้มาดูตรงที่ผุดๆของตาน้ำเนี่ย คุยกับพี่เขาว่าเราอะคิดว่า ในความคิดผม เอาตรงเลยไม่มาเห็นกับตาไม่รู้ ผมคิดว่ามันเป็นตาน้ำใหญ่มาจากที่เดียวหลายๆที่แล้วก็ไหลผ่านไปแต่ที่อ่างน้ำผุดเนี่ยมันเป็นอ่างเลยไงท่านแล้วก็เป็นน้ำผุดสไตล์อย่างนี้ กล้องผมซูมไม่ค่อยดี <laughs> คำว่าอ่างน้ำผุดไม่ผิดครับผม ท่านเห็นไหม มันไม่ได้ผุดเป็นน้ำขึ้นมาแบบตลอดมันเหมือนกับน้ำดันทรายขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นถ้าเราดูนะฮะใช่เลย เหมือนกับตาน้ำเล็กๆๆๆๆหลายๆตานี่ตรงนี้ตาหนึ่ง ตรงโน้นอีกตาหนึ่งตรงโน้นอีกตาหนึ่งตานั้นอีกตาหนึ่ง แล้วก็บริเวณที่มีตาน้ำแล้วก็น้ำผุดขึ้นมาเนี่ยจะมีปลาว่ายๆอยู่เหมือนกับ น้ำมันมา มันตาน้ำเล็กๆหลายๆตาแหละอ่ะ แปลกตาดีครับ ไม่มาเห็นกับตานึกไม่ออกนะ มีทั่วๆครับถ้าเห็นเป็นทรายผุดๆขาวๆเนี่ยมันเหมือนเป็นทรายน้ำเล็กๆแล้วก็มีน้ำผุดขึ้นมาเนี่ยเป็นละออง บุยบุยบุย หลายที่อ่ะมีแบบนี้ก็เหมือนกับถ้าผมดูที่คลองหลูดใช่เราพายเรือลึกเราเห็นน้ำผุดขึ้นเงี้ยแต่ว่ามันอยู่โซนลึกแล้วก็ มันอยู่โซนที่มีน้ำตาน้ำใหญ่ ออกมาเลยไงมันมีตาน้ำใหญ่ที่นี่เหมือนกัน แต่ส่วนมากก็คือตาน้ำจะเป็นเล็กๆๆๆตรงไหนที่เป็น น้ำไม่ผุดเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยสาหร่ายแล้วก็ สาหร่ายมันสร้างสปอร์หรืออะไรมันเนี่ยมาออกเขียวๆใช่ไหมทึบๆตรงไหนที่ผุดๆหน่อยน้ำจะใสๆ และตรงที่เขาเล่นน้ำกันเนี่ย เขา เคลียร์สาหร่ายออก <laughs> มันก็จะเป็นเอเรียอย่างนี้ น้ำเย็นดี
กินต้องกินเพื่อมึงเลวเดี๋ยวกลับไปกินเพื่อไอ้โค
ตรงไหนที่เป็นตาน้ำผุดๆเนี่ยทรายจะขึ้นพุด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 เลยปลามีสาหร่ายนะครับโซนที่เล่นน้ำเขาจะเคลียร์ทรายออก ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ดูคลึมๆนี่นะ จุดลงเรือครับผม เป็นป่าพุแหละเป็นอ่างเป็นป่าพุแล้วก็เคลียร์พื้นที่เล่นน้ำ ความลึกเนี่ยประมาณเข่าถึง สะ เอวได้ เล่นน้ำจุดแรกจุดสองก็พอเล่นน้ำได้นะเด็กๆเล่นน้ำ เป็นโซนที่น้ำไหลเยอะๆมันก็จะดูใสๆ นะเขาไปเที่ยวพายเรือมา มีทางให้พายเรือไปครับชมป่าต้นน้ำ คือถ้าเป็นตรงไหนที่น้ำไหลค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ยน้ำมันก็จะดูใสๆ ใสๆสวยๆเนี่ยตรงนี้น้ำไหลเยอะนะครับเนี่ยมาปุ๊บ น้ำนะผมคิดว่า ต้นน้ำหลักน่าจะอยู่ฝั่ง นู้นแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าผุดมาจากโซนไหนเป็นหลัก แล้วก็ ปูดเนี่ยฮะถ้าเราเห็นรอยของน้ำที่ไหล เนี่ย เห็นดูตัวน้ำมันไหลไปฝั่งนี้ แต่ไปได้หลายทาง แล้วน้ำผุดมันก็จะผุดผุดผุดมีแต่น้ำผุดเยอะๆมันอ่างน้ำที่มันนานผุดตรงไหนที่น้ำผุดเยอะๆก็จะใสๆหน่อย ข้างใต้นี่เป็นสาหร่ายประมาณนี้ เนี่ยน้ำไหล อ่างน้ำผุดใสๆไหล แต่ จะให้ว้าวเหมือน มันเหมือนป่าพรุแหละนะแล้วก็มีน้ำผุดเยอะๆเลยค่อยๆไหลออก มันให้ว้าวเหมือนกับตาน้ำใหญ่ๆ ที่เป็นคลองเหมือนคลอง สระแก้วเหมือนตอน น้ำตกโน้นอ่ะมันไม่ว้าว ถามว่ามาเล่นได้ไหม ก็มาชมมาเล่นนะก็ <laughs> ได้ในระดับหนึ่งได้แล้วนะในความรู้สึกนะใครอยากเล่นแบบ มาดูไว้กันเพราะน้องพายเรือชมต้นน้ำ ตัวของต้นน้ำ 1,500 เมตรหมายความว่า1 กิโล 1 กิโลครึ่ง นั่นน่าจะเป็นตาน้ำผุดตาใหญ่ นะถามเมื่อกี้ถาม พี่เขาน่าเป็นตาน้ำผุดตาใหญ่ มันเป็นบึงน้ำ เดินชมได้ก็มาเล่นน้ำตามจุดที่เขาลื้อ สาหร่ายออกมันสามารถเล่นน้ำได้ ประมาณอย่างนั้น นะครับเดินทางวนเป็นกลมๆได้มันบรรจบครับเดี๋ยวกลับไปทางเดิมได้ สะพานในบรรจบกันไหมตรงนั้น ตรงนั้นไปสุดตรงนั้นครับ นี่ฮะ ก็สามารถเดินไปที่สะพานแล้วก็ ลงเล่นน้ำในโซนที่เขาเอาสลายออก มีนะครับก็เหมือนกับทุกที่ถ้าเรามองดีตรงนั้นเห็นไหม ทรายมันผุดอยู่ ตรงที่น้ำ คือตาน้ำเล็กๆอ่ะมีเต็มเลยบริเวณตรงนี้ นะตรงนี้คือทางลงใกล้ๆใกล้ๆจุดของมันมันเลยจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าตรงไหนเห็นชัดคือเห็นตรงสาหร่ายเห็นชัดกว่าแต่ตรงนี้เห็นนะเหมือนกัน นี่ มันก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะตาน้ำผุดเป็นอย่างนี้ เลยออกแนวของอ่างน้ำผุดตรงนี้นะครับปลาเสืออีกแล้ว ดี น้ำแบบแนวอ่างง่ายๆถ้าดูไกลๆน้ำผุดขึ้นมาฟองอากาศปุ๊บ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 ลองเล่นน้ำได้ครับ แต่น้ำมันแนวออกตรงนี้เนื้อน้ำผุดเรื่อยๆปิดกี่โมงครับ
ไอ้ไม่ปิดกะแต่จะอ้าโมงเจ้าหน้าที่จะกลับบ้าน
อ๋อ
น้ำพุไม่ปิด
อ๋อตรงนี้ไม่ปิด กลางคืนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันมืดน่ากลัว
ค่ะ
แต่ว่าข้างใน5 โมงมันก็จะปิดเลยครับ
อ๋อข้างในไม่เข้าล่ะ ประมาณ5 โมงประมาณ5 โมง
ตามเรือนมันจับข้างในจะมืด
มันมืดน่ากลัว หลักๆก็นะช่วงกลางวันมันจะดีกว่า มาเที่ยว ขอบคุณมากครับผม อ่างน้ำผุดครับผม